แต่ว่าแว่นมีปัญหาอะไรนะครับ
แว่นเอียงอะค่ะทางด้านขวา
เนี่ยดูดิดูข้างขวาเตี้ยไปเลยนะอันไหนถอดแว่นมาเลยครับเดี๋ยวผมเช็คให้ว่าเป็นยังไง มาอย่างนี้มานี่ดู นี่เอียงเพราะว่า ขามันกระดกไปข้างหนึ่งนะเนี่ยครับผม พอมาดูอันนี้ไงเนี่ยขาเนี่ยเห็นปะ ขามันเกยกันเลยปะมันแยกไปเลยเพราะขามันตกลงไปข้างล่างไงเนี่ยครับสมมติว่าถ้าเป็นเขี้ยวประมาณเนี่ยครับมาถ่ายดูเขี้ยวด้วย เขี้ยวสองสามเขี้ยวอย่างเงี้ย ปรับอย่างนี้เลย นี่ไม่มีวิธีอื่น ปรับดิบๆขึ้นไปเลย ปรับขึ้นนะครับ เนี่ยลองดูปรับแล้ว
อืม
ใกล้เคียงแล้วเดี๋ยวอีกนิดนึงอีกนิดนึง อันนี้เท่าแล้วเห็นไหมปรับดิบๆเลยแบบนี้ปรับดิบๆได้เลยแล้วไปให้น้องลองใหม่ ใกล้ๆใกล้ๆเลยมาถ่ายใกล้ใกล้ใกล้เป็นไงตรงไหม
ตรงค่ะ
โอเคไหมครับ
โอเคมาก
โอเคมากนะเนี่ยครับแค่นี้ครับ